ผัดไก่ใส่ใบกระเพราฝรั่งค่ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องค่ะ
วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราเนื้อไก่ค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็มาตัดเอาใบกะเพราที่ปลูกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ตัดเอายอดสวยๆ ใบกะเพราที่วราพรปลูกไว้เลยจ้ะพี่น้อง ก็เริ่มให้ผลผลิตเฮาก็มาตัดไปผัดใส่ไก่กันค่ะ เอากระทะตั้งไฟร้อนๆ ใส่พริกที่ตำกับกระเทียมลงไปผัด ผัดให้หอม แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อไก่ลงไปผัดค่ะทุกคน ผัดในสไตล์ของวราพรนั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ อาจจะบ่เผ็ดเนาะ เพราะว่าเฮาให้พ่อบ้านกินนำ ก็ผัดเอาเนื้อไก่ผัดใส่พริกให้สุกค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุกค่ะพี่น้องค่ะ คือไม่ให้สุกเกินไปก็สุกพอประมาณ เดี๋ยวมันจะแข็งเกินเนาะ ก็หลังจากนั้นก็เอาเครื่องปรุงเติมลงไป เป็นเครื่องปรุงที่วราพรผสมไปเรียบร้อยแล้ว ก็ซอส เครื่องปรุงที่ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีน้ำตาล มีซอส มีผงปรุงรส นั่นแหละค่ะทุกคน เราก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากับเนื้อไก่ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเนื้อไก่มันจะบ่สุกเกินไป ก็เอามาผัดก่อนค่ะ ถ้ามันสุกเกินเนื้อไก่มันจะแข็ง แล้วมันก็จะไม่อร่อยเนาะ ก็ผัดให้มันเข้ากันค่ะทุกคน พอเนื้อไก่มันเข้ากับเครื่องปรุงดี เฮาก็เติมพริกหวานลงไป ผัดต่อให้เข้ากัน ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 1 นาทีค่ะ ทุกคนอย่าลืมชิมเบิ่งรสชาติว่าได้ตามที่เฮาต้องการหรือยัง ถ้าได้รสชาติตามที่เฮาต้องการแล้ว พริกเริ่มสุกแล้ว เราก็เติมใบกะเพราที่เก็บมาโรยลงไปค่ะ แล้วก็ผัดใบกะเพราให้ยุบ ให้มันเข้ากันก็คือปิดแก๊สได้เลยค่ะทุกคน ก็เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ วราพรเอาใส่ทั้งใบกะเพราดำแล้วก็ใบกะเพราเขียวค่ะ มันอร่อยทั้งสองสีเลยค่ะทุกคน น่ากินบ่คะพี่น้องคะ ผัดกะเพราฝรั่งก็อร่อยเหมือนกันกับกะเพราไทย ก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเฮา เพราะว่ากะเพราไทยมันปลูกยากค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็ปลูกของฝรั่งกินแทนค่ะ อยู่ในต่างแดนเฮาก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนวิถีกินค่ะทุกคน ให้มันเข้ากับสถานที่ที่เราอยู่ เป็นไงคะทุกคน น่ากินบ่จ้าพี่น้องขา นี่ กลิ่นกะเพรามันก็หอมหอม มันก็มีเอกลักษณ์ของมันค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ